สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ไหนรู้ไหม
ศูนย์การเรียนรู้กกพ
อ่าศูนย์การเรียนรู้กฟผ นี่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ วันนี้จริงๆเรามากับใครบ้าง
Okay.
อาหนึ่ง
อาหนึ่งกับอาเธอร์ด้วยอยู่ตรงไหนเนี่ย
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังไม่ยอมเข้ากล้องใช่ไหมนู่นนู่นนู่นไป โอเค ไปกัน
ไปที่นี่ครั้งแรก
โอ้ เจอตัวอะไรด้วยเนี่ย ว้า สวัสดีครับสิสวัสดีครับโอ้เอา อ่ะเข้าไปดูเข้าไปดูกับพี่ครับ
บ๊ายบาย
อ่า
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโซนที่หนึ่งนะครับ โซนนี้จะมีชื่อว่าจุดประกายนะครับน้องๆทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับการ์ดแบบนี้ไปนะครับ
อ่าจุดประกาย
เป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี การ์ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้รับไปหนึ่งใบเพื่อนำไปลงทะเบียนกันด้านหน้า เราจะได้เลือกร่างฮีโร่และก็ถ่ายรูปเอาหน้าเราไปใส่ในร่างฮีโร่ด้วยนะครับผมอ่าแต่ขอ้ความร่วมมือครับการ์ดตัวนี้นะฮะมันจะสามารถดึงเชือกออกมาได้แต่ขอความร่วมมือไม่ดึงเล่นนะครับเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ
โอ้ อ้าว โอ
Okay.
ผมสามารถที่จะ
อ่า พี่ดินน้องริวไปเลย
อ่าถ้าหยิบแล้วเชิญด้านหน้าเลยครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่นะครับ อ่าเหมือนกันหมดครับหยิบได้เลยฮะเหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมดเลยอย่าดึงเชือกนะครับ
อ่า
โอเค ไป อ่าไปหาพี่ไปหาพี่นี่ อ่านี่เดี๋ยวนี่มีพี่พี่บอก
การที่หน้าจอก่อนนะครับ
แปะก่อน
นะฮะแล้วเราจะได้เลือกทีหลังนะครับ
แปะคนละอันแปะคนละอัน
ตอนนี้เรายังไม่ได้เลือก
อ่า
Okay.
ภาษาไทยโอเค โอ้อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร อยากเป็นตัวไหน
Oh my god.
ใส่ชื่อเล่นได้เลยนะครับ
ครับเอาใส่ชื่อเล่นใส่ชื่อเล่น ใส่ชื่อเล่น
และขยายให้ขนาดพอดีหน้านะครับผม
อ่า ไหนอ่ะ
โอเคโอเคมองกล้องด้านบนนะครับมองกล้องด้านบนนะ
ไหนอ่ะ เดี๋ยว
ด้านบนครับสามสอง
โออยู่ไหน
เหมือนกันเลยอ่ะ
หนึ่ง หยิบ
ใช่ ใช่ใช่ ได้ตัวนี้
เร็ว อ่าเนี่ย ดูอาเธอร์ดูอาเธอร์ ดูอาเธอร์บ้างโอ้ อาเธอร์นี่ใช่อาเธอร์ไหม ไป
Okay.
ไป เดินไปทางนู้น โอ้
อีดูนั่น
ไหนมีตัวเมื่อกี้อยู่นี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค
ขอไว้หน่อยดิ
โอ้ย โอเค อ่ะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอ
ไว้อีก
เอาไฟอีกตัวหน่อยไป นี่ เราเจอแฮปปี้แล้วนี่ ตัวนี้ไง แฮปปี้โอ้แฮปปี้มีตาด้วย อุ้ยอุ้ยแฮปปี้ใส่หัว แฮปปี้ทำได้ใส่หัว โอ้โห แฮปปี้แฮปปี้ทำหน้า แฮปปี้ปวดหัวหรือเปล่า โอ้เรามาโซนนี้ครับ โอ้นี่ไง ทาวเวอร์กับแฮปปี้อยู่ด้วยกัน โอ้ โอ้นี่
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ไป
เชิญเลยครับ
โอ้
ชอบไหม
โอ้
ชอบไหมครับ
ดูสิ รออยู่กลางห้องกันนะ
Oh my god.
โอ้
ทุกคนเห็นผมกันหมดไหมครับอ่าจะได้สาธิตทุกคนจะได้เข้าใจกันหมดนะครับว่าเราจะเล่นกันยังไงนะฮะไอ้
ดูสิ
Okay.
ก้อนสีฟ้าๆที่ลอยขึ้นอยู่นี้นะฮะก็คือก้อนคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างสิ่งมีชีวิตจากเจ้าก้อนคาร์บอนไดออกไซด์นี้กันนะครับวิธีการก็คือเราจะเอามือไปที่หน้าจอแบบนี้นะครับห่างหน้าจอประมาณถึงสองเซนติเมตรไม่ต้องแตะนะครับไม่ต้องแตะนะฮะแล้วก็เอามือลากครับมองหาว่าก้อนคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ไหนแล้วก็ลากไปตรงนั้นเลยฮะแล้วก็รวบรวมให้ได้ให้ครบห้าก้อนพอครบห้าก้อนก็จะมีสัตว์
อ่า อ๋อลาก โอ้
ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะ
Oh my god.
โอ
ครับผม มีสัตว์ปรากฏขึ้นมาแบบนี้
้
โอเค อ่าถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเรามาช่วยกันสร้างสิ่งมีชีวิตกันนะครับเชิญเลย
ไป ไปลากเลย พี่ดีไปลากเลยลากเลยลากมารวมกันลากมารวมกัน อุ้ย อุ้ยอาเธอร์สร้างอะไรอาเธอร์สร้างอะไร อาเธอร์สร้างอะไรโอ้ โอ้
Oh my god.
อาเธอร์สร้างยีราฟโอ้ ไหนแม่กับโอดินได้อะไรแม่กับโอดินได้อะไรโอ้ ได้นกยู
Oh my god.
ง โอ้ยน้องริวได้นกยูงอ่ะพี่ดินน่ะ พี่ดินน่ะ โอ้พี่ดินช่วยกันนั่งกับอาเธอร์แล้ว เออลากมาลากมา โอ้โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ลากมาลากมารวมกันโอ้ นี่พี่ดินได้นก โอ้โอ้ได้พี่ เอาลากมารวมกันโอ้โอ้ โอ้พี่ดินลากกับน้องริวโอ้ยได้เลยโอ้ ได้นกยูงอีกแล้ว โอ้ปลาวาฬตัวใหญ่มาก
Oh my god.
โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้น้องริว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 รวมแล้ว โอ้โอ้น้องริวรวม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  รวมไปเลยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้เป็นลิงโอ้
Oh my god.
เป็นลิง โอ้ ทำท่าลิงดิโอ้ โอ้ อะไรอะไร เอาพี่ดินรวมอีกแล้ว พี่ดินรวมอีกแล้วพี่ดินรวมอีกแล้ว พี่ดินรวมเอา เอา โอ้ ปลาเยอะมากเลยอุ้ยอุ้ย ว้าว
โอ้ย อารมณ์ไปหมดเลย ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
Oh my god.
ไฟไหม้
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้ครับโดยการก้าวเดินเป็นห้องนะครับตอนที่เราก้าวเดินจะมีต้นไม้ขึ้นตามเรามานะครับ ตอนที่นั่งอยู่ก็มีครับต้นไม้เห็นไหมครับอ่าขึ้นเต็มเลย
เออ
ก้าวเดินนะครับเพื่อปลูกต้นไม้กันนะครับ
อ่า
Oh my god.
เดินเลยลูก เออเดินไปเลย เหยียบตรงไหนต้นไม้ก็จะขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย อ่าเหยียบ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  เหยียบอีกเออเหยียบที่อื่น เออเหยียบมาลูกเหยียบมาโอ้
Okay.
เที่ยวดีเหยียบแล้ว
ปลายัง
ไปแล้วเราจะไปโซนต่อไปแล้ว
มีปลาอยู่เลยเมื่อกี้สนุกมากเลย
นี่ เมื่อกี้สนุกมากเลยใช่ไหมลูก
มีปลาอยู่เลย
ไปอยู่เลยไป
ช่วยโลก
มันช่วยโลกไว้ใช่ไหม
ไว้ ใช่
อืม
ครับเพื่อให้ต้นไม้นี่มีชีวิตครับอ่าเดี๋ยวเชิญทุกคนนะฮะมาใกล้ๆเลยฮะอ่าขึ้นไปเหยียบนะครับอ่าเหยียบเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้านะครับส่วนตรงนี้ก็กดครับตรงนี้เอามือกดเอาครับ
เจเดนกดเลย โอ้
Okay.
อ่าเห็นไหมครับต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วครับ อ่าต้นไม้ส่งเสียงดนตรีออกมาแล้วนะครับ เพื่อเกิดจากการที่พวกเราทุกคนช่วยกันสร้างพลังงานให้ต้นไม้นี้ โอเคครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยเล่นเกมต่างๆในห้องนี้ได้เลยนะครับเกมส่วนใหญ่จะใช้การ์ดสแกนก่อนนะครับถึงจะเล่นได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะคอยอธิบายแต่ละเกมนะครับว่าเล่นยังไงอ่า โอเคครับผม เอาการ์ดออกมาเลยครับผม สแกนที่วงกลมด้านหน้าเลยแตะเลยครับ
โอ้แตะเลยโอ้โห
เดี๋ยวพี่เอาไปสแกนตรงหน้ามาให้นะครับ
โอ้
เดี๋ยว ตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้ได้ไหมอ่ะตรงนี้ได้หนึ่งไปมาเลย ครับ
Oh my god.
ครับมาแตะเลยไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีหน้าเราขึ้นมา การ์ดมาเลย โอเค ครับเดี๋ยวเราส่งแสงจากจุดของเรานะครับ ไปตรงกลางแบบนี้นะครับ
Okay.
ใช้มือปกติเลยครับไม่ต้องใช้การ์ดนะครับ พ่อลืมบอกไปเห็นไหมครับว่าตอนนี้มีภาพเราปรากฏดาวก็คือดาวสรุปคะแนนของเราในวันนี้นะครับ ว่าที่เราเล่นเกมต่างๆไปทั้งวันนี้เราได้กี่ดาว อ่าสำเร็จนะครับผมขอบคุณมากครับตรงกลางนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ Infinity นะครับเป็นสัญลักษณ์ประจำศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับ ความหมายของมันก็คือการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองโอเคครับ ต่อไปนะฮะน้องๆที่เราถ่ายรูปกันที่โซนหนึ่งแล้วเอาหน้าเราไปใส่ร่างฮีโร่จำได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวภาพพวกนั้นจะมาปรากฏบนหน้าจอด้านหลังนะครับผมรอชมได้เลยถ้ามันปรากฏขึ้นเมื่อไหร่เข้ามาหามันใกล้ๆมาถ่ายรูปได้เลยนะครับ
Oh my god. Oh my god.
โอ้นี่ของอาเธอร์เหรอลูกเออ
Oh yeah.
ไหนเจอหรือยัง โอ้เนี่ยเหรอ โอ้เนี่ยเนี่ยเหรอโอ้ โอ้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดขับอะไรกดกระดิ่งให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ